สวัสดีค่ะจิตวิญญาณที่รัก สาส์นภายใน เรื่องเสียงกระซิบจากจักรวาลภายในค่ะ เมื่อเสียงกระซิบเบาๆจากเงามืด ฟังและสังเกตได้ถึงความอ่อนหวาน ดูเหมือนจะเป็นความบังเอิญที่เป็นรูปแบบของการแอบกระซิบบอกความในที่ไม่ใช่ใคร แต่เป็นของจักรวาลนั่นเอง บอกกับเราว่าได้วางโชคลาภ ทุกหนทุกแห่ง แต่ละเส้นทางที่เดินไป อาจพบความล้มเหลว ในความล้มเหลวซ่อนของขวัญเข้าไว้ในนั้น เมฆแต่ละก้อนนำฝนมาเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แม้ติดขัดนิดหน่อย แต่ก็ช่วยให้ผ่อนคลาย จากโชคชะตาที่รุนแรง บางครั้ง คล้ายความบังเอิญ แต่ไม่ใช่เป็นความจงใจของจักรวาล พบคนแปลกหน้าที่ยิ้มให้ หนังสือที่ตกลงมาจากชั้น วางฝุ่นหนาเครอะ มีคำตอบสำหรับเราอยู่ในนั้น ปัดกาแฟหก ลืมปิดประตูบ้าน พลาดรถไฟทำงานสาย การผจญภัยที่สนุกสนาน สิ่งที่ดูเหมือนความวุ่นวาย แต่เป็นการไหลเวียนที่สมบูรณ์แบบ โลกหมุนถอยหลังเพื่อเราเท่านั้น เพื่อทำให้ฝันที่ป่าเถื่อนที่สุดของเราเป็นจริง แต่ละช่วงเวลามีรางวัลที่ซ่อนอยู่ สำหรับผู้ที่มีความมหัศจรรย์ในหัวใจของพวกเรา เดินผ่านถนนเส้นทางในสวนป่า พบแต่ละดวงวิญญาณที่ได้รับรู้และพบกันตลอด พลังงานทุกอย่างเคลื่อนไหวไปมา ผ่านมาทักทายแล้วผ่านไป จักรวาลเต้นรำกับเพลงขยับตามจังหวะคลื่นสั่นสะเทือน นั่นพิสูจน์ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันมาตลอด ดังนั้นจงเชื่อในสายลมที่นำทางของเรา สัญญาณที่ทักทายเราทุกวัน สัญชาตญาณกระพริบแวบผ่านดวงตา สำหรับในโครงการสวรรค์อันยิ่งใหญ่นี้ เรากำลังอยู่ในความฝันอันแสนสุข ที่ซึ่งดวงดาวและเม็ดทรายทุกดวง สมคบคิดกับจักรวาลที่จะช่วยเหลือเราด้วยความสามัคคี มีของขวัญทรงคุณค่า ความรักที่แสนหวาน แสงสว่างที่อบอุ่น เงามืดที่โอบกอดแสนละมุน เราอยู่ในที่ที่เรา ควรจะเป็นเสมอ รักมากมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ